ภายใต้ร่มเงาแห่งผืนป่า ดินดีอุดมสมบูรณ์ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นความงดงามที่ธรรมชาติสรรสร้าง เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ซึ่งสรรพสิ่งล้วนเกี่ยวพันกัน
ถ้าจะเปรียบป่ากับสิ่งสิ่งหนึ่ง ก็อาจเปรียบได้ว่า ป่าเป็นโรงงานธรรมชาติที่สรรสร้างผลผลิตให้กับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ภายใต้ผืนป่า ให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ที่ทางเข้าน้ำตกเอราวัณกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าน้ำตกเอราวัณที่เขาบอกกันว่าสวยงามเนี่ยจะสวยจริงหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
ความงดงามของผืนป่าเอราวัณมีภาพการพึ่งพากันระหว่างธรรมชาติให้เห็น ฝูงผีเสื้อที่เกาะบนดิน ลิ้มลองรสของดินโป่ง ซึ่งหาดูได้ไม่ง่ายนักในเมืองใหญ่ แต่ยังคงมีให้เห็นที่นี่ เช่นเดียวกับการเจริญเติบโตของสัตว์หลายชนิด ที่เกี่ยวโยงกันเป็นห่วงโซ่อาหาร เป็นภาพที่บ่งบอกถึงความเกี่ยวพันระหว่างสิ่งมีชีวิตกับธรรมชาติ ปรากฏผ่านสายน้ำที่หลั่งไหล และความงดงามของธรรมชาติที่ไม่มีเสื่อมคลาย
เมื่อมีป่าก็ย่อมมีน้ำ เมื่อมีน้ำก็ย่อมมีชีวิต วัฏจักรแห่งการเกี่ยวพันกันจะยังคงปรากฏอยู่สืบไป เพื่อให้ร่มเงาแห่งพื้นป่าแห่งนี้ มีภาพแห่งการเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดไป หลายคนอาจจะคิดว่าขยะมูลฝอยที่เห็นเกลื่อนกลาดที่น้ำตกเอราวัณแห่งนี้เป็นฝีมือของมนุษย์ แต่ความจริงแล้วเราได้พิสูจน์กันมาแล้วว่ามันไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ค่ะ แต่จะเป็นฝีมือของใคร เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพิสูจน์เดี๋ยวนี้ค่ะ